ธรรมชาติงามนี่พี่น้องตะเวนกำลังขึ้นเนาะ ว้าตะเวนกำลังขึ้นตื่นแต่เช้าทำไม ขาวๆมันเป็นหยังนะพี่น้องน้ำหมอกเนาะ อยู่ไร่อยู่นาคือเก่าพี่น้องไปทางไหนเนาะ สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้ทุกคนเนาะสบายดีตอนเช้าพี่น้อง ตอนนี้ก็6 โมงเนาะ5:30 6 โมง ตื่นแต่เช้าพี่น้องมาสิลงลำหน้ากะ บ่ลงซับมันเย็นหลาย เลยถ่าตะเวนขึ้นเนาะ ให้มันแหลดๆน้ำหมอกมันเบิดนะ ไปจุ่มน้ำลงมือ จุ่มมือลงน้ำแห้งเย็นนะพี่น้องเอ้ย เย็นเย็นเย็นหลาย ตอนนี้เขาก็มาเปิดคลิปย่อยหน้าพี่น้อง <coughs> มาน้องปลาน้องปูคือเก่าพี่น้อง กะจักเป็นหยังเนาะช่วงนี้คลิปบ่าวสกลกะ บ่ไปบ่แปรพี่น้องเอ้ยคนเบิ่ง200-300คน เรื่องคนก็บ่มักในการเฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่ได้ว่าแนวใดก็เบิ่งซอยในบ่าวสกลนี่เด้อพี่น้องเห็นมันเด้งขึ้นในโทรศัพท์เพื่อสิไปเบียกไปงานก็เปิดป้าไว้ให้บ่าวสกลนี่พี่น้องเอ้ยช่วงนี้ก็ได้ เฮ็ด YouTube มานี่ประมาณ ปี 2-3 เดือนนะเฮาก็ได้เงิน3 เดือน กันบ่ได้พี่น้องมีแต่เฮ็ดไปซื่อๆเนาะ เงินเดือนบ่ถึง100เหรียญมันก็บ่ออก ก็ ฝากพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเนี่ยที่เข้ามาเบิ่งเนาะเป็นกำลังใจให้บ่าวสกลเนี่ย มีหยังก็ซอย เบิ่งโฆษณาให้แหน่พี่น้องให้พอให้มันขึ้นแหน่คือหมู่คือกองแหน่ ตะเวนกำลังขึ้นเนาะ งามนี่นะพี่น้องเอ้ยข้าวก็เริ่ม เขียวงามมาเลยเนาะ <coughs> ดำนาแล้วจังมาสิใส่ปุ๋ยเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งเถียงนาเฮาสิแล้วเด้อ เถียงนาหน่อยฮะ มอดเพลงก็ได้เปิ้น มอดเพลงก่อน นี่พี่น้องมาแต่เช้าเพิ่นก็มาพี่น้อง บ่สิลงลำหน้าก็ลงบ่ได้ที่อากาศมันหนาวเนาะ จุ่มมือลงน้ำก็เย็นเป็นเย็นก็เลยถ่าตะเวนขึ้นกันนี่เด้อพี่น้อง ผากเนาะตัวที่ไม้สร้างไฟ ที่สาเพชรผากนี่แหละเขาเอิ้นมาผากเนาะ มันจะปูเนี่ย นะ ปูนั่งเนี่ยนี่ แล้วก็สีบ่พอพี่น้องเอ้ย กำลังสั่งมาอยู่เนาะ <laughs> หยอกๆกำลังสิไปมางเอาอยู่ดอกไก่มาใส่อยู่ นี่เป็นหมองนั่งลินตัวนี้สิเป็นห้องนอนเนาะอยู่เทิง อ้ายเพิ่นนอนเผา นี่ มีแต่ไม้ไผ่ล้วนๆ <laughs> นี่เห็นบ่ นี่แหละพี่น้อง ส่ำนี่แหละ เดี๋ยวเฮาสิลงดำนาก่อนพี่น้อง ข้าวเช้าบ่ทันได้กินน่ะ ตะเว็นขึ้นสูงๆ ก่อนจั่งสิลงดำ มันจั่งอุ่นดีเนาะ ปลาเฮาก็เริ่มใหญ่บ่ได้ ปลาก็ได้ บอกว่าดังไฟปิ้งปลากินกับตำบักถั่วนี่ นี่เห็นนะ เขามาหว่านเอาแล้วบ่จัก คือน้ำเป็นฟองอยู่ โอ้ ยังอยู่ก็สิ ม่วนนะพี่น้องเอ้ย อยู่ไฮ่อยู่นาก็ม่วนไปอีกแบบเนาะ ผู้ใดอยู่ในเมืองก็ม่วนไปอีกแบบ บ่าวสกลอยากว่าเงินเดือนออกอยู่ มันบ่ออกจักเทื่อ ว่าสิได้กล้องมาใส่นะ <coughs> กล้องแต่ว่าแบบบ่ร้อนใส่นะ กล้องแผงโซลาร์เซลล์เพิ่นน่ะ ประมาณอยู่ล้านปลายนี่แหละ ประมาณอยู่ 3,000 บาท มาติดใส่ เพราะว่าแบบคนมาใกล้หนองก็ยัง เฮาก็พอได้เห็นหั้นนะ ประมาณอีกเดือนหนึ่ง 2 เดือนก็โอเคเลยนี่ ปลาเฮา ปลานี่ก็พี่ชายซื้อมาให้ปล่อย เป็นเงินบ่าวสกลเองก็สิบ่มีดอกพี่น้องเอ้ย เพิ่นให้ 1,000 มาซื้อปลามาปล่อยเพิ่นว่า พวกปลานิล ปลาเข็ง ปลาปากคือบ่เห็น ย้านมันอยู่เบื้องนั้น ไปพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวสกลลงดำนากับอ้ายเพิ่นก่อนเนาะ เดี๋ยวถ่ายเบิ่งเป็นระยะระยะเนาะ นั่งกินข้าวกินน้ำเพิ่นน่ะพี่น้อง วิถีชีวิตอยู่ไฮ่อยู่นามันเป็นแนวใดเนาะ ลงแล้วพี่น้อง หนาวก็อดเอาเนาะ ซบจนร้อนไปละ มาเอากล้าไปลำบัดนี้ ตะเว็นขึ้นแล้ว ตะเว็นขึ้นคือจั่งว่าอุ่นนะพี่น้อง 9 โมง 10 โมงเพิ่นว่าฮ้อนแดดเลยนี่ มีแต่แนวนะ ชีวิตชาวไร่ชาวนา มาแบกเอากล้าอยู่นี่
ประมาณ 10 มื้อพุ้นแหละสิแล้วเบิด
แล้วเบิดนี่หว่า
เออ
เขาว่าเป็นเดือนพุ้นเขาว่า
เดือน
<laughs> คือเนี่ยแล้วเอาดอกแอดเฮ็ดก็ได้
เนาะ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บพร้อมกันหั่นเนาะ เด้ กล้านี่ก็แม่นของตัวเองนะพี่น้อง ของเขาเจ้าเนาะ ของตัวเองหั่นตายเบิด แต่ว่านาข้างกันเขา ตอนเฮาหว่านกล้านาข้างกัน เขาเอาน้ำเข้า เขาไถนาหุดนะ กล้าเฮาก็ตายเบิดนี่ ขอนำเขาเลยนี่ ตีต่างขอ ตีต่างซื้อเลย สิให้เงินเขาซ้ำ แสนหนึ่ง 200,000 ไป เจ้าต้องลงก่อน เจ้าเป็นผู้ใหญ่ <laughs> ลงเอากล้าขึ้นมาก่อน นี่นะโอ้โหแบกไปผู้ หมองก็ไหวสูง เห็นนะ ตื่นแต่เช้ามาเฮ็ดว่าขี้ข้านกินข้าวแล้วก็ว่าขี้ข้านอีกเนาะ เจ๊งวินเทอร์เน็ตเอาอะ คันอยู่ฝั่งไทยเขาหั่น เขาเฮ็ดรถลำหน้าเลยเนาะให้ใหญ่ๆเนี่ยเนาะ
เออ
มีแต่ละเฮาอีกแล้วมันบ่ทันได้อิหยังพี่น้องเอ้ย มีก็สิมีแต่แถวทางเหนือ
เฮ็ดเป็นไฮเดียวเบิด นี่ก็เฮ็ดไฮเดียวไฮเดียว
รถดำหน้าเขาใส่ตับๆๆเนาะ คือเบาแล้วคันเฮาเอารถดำหน้ามาลำมันเนี่ยกามันก็อ่อนพอดีอาหารหอย คุณเห็นบ่ตัวนี้ยังหอยมันเฮ็ดอยู่นะ เป็นเบื้องเป็นเบื้องเนี่ย ไปพี่น้องเดี๋ยว เอากาใส่ไม้ก่อนแบกไปพุ่นเนาะ ถึงใต้เบิ่งอีกวันหนึ่ง บางทีมีแต่หน้าจะมีเป็น 4-5 เจ้า10 20เจ้าติดกันอยู่นี่เขาบ่ทันได้มา เดี๋ยวซองไปลองเข้ามาก่อน <laughs> ตื่นแต่เช้ามา นี่พี่น้อง เฮ็ดเป็นหาบเป็นหาบเนี่ยเนาะ <laughs> เอานี้เนาะขั้นบ่าวเรื่องเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่ บ่คืออยู่ฝั่งไทยพี่น้อง ฝั่งไทยเขาเพิ่นทันสมัยนี้เนาะประเทศเพิ่นเนาะ ประเทศเฮายังหาบยังหาบกะอยู่เนี่ย แบบอยู่ทางเขาใส่แต่เครื่องจักรเครื่องหยังนะ เห็นในคลิปเขาลงใน YouTube ใส่รถดำนาป๊บเกี่ยวข้าวกับรถเกี่ยวข้าวอันนี้ คันยามเกี่ยวกับตัดแงนแงนอยู่ ขย้อนคิดว่าตะบ้านพุ้ยพุ่นนะพี่น้อง ใส่โลนผลบ้านเห็นเข้าลงโอ้ คักก็ดีนะ เอาเรื่อง ความพัฒนาเนาะ ใส่คนดำ ใส่งานคนบ่ได้เอามือเลย ให้ตัวนี้3-4มื้อเลยพี่น้อง สองคนเนาะดำเนาะมันก็ เหมือนทวีแทงผู้เดียวว่าสักคน มันปบหนาปบลำ ยามเช้าลำ ยามแลงลกกะ สั่นนะพี่น้อง สวนกันไปกันมาบ่แล้วจักเทื่อเนาะ ว่าสิจอดเด้อ ให้เลย ที่ลำตอนบ่าวสกลถ่ายคลิปนี่ มื้อหนึ่งสองมื้อนี่พี่น้อง ลงคลิปมันเมื่อยหลาย ดำนาเมื่อยแล้วก็มาเห็นคลิปตัวเองบ่ไป คนบ่เบิ่งแฮงท้อ แทนที่เฮาดำนาเมื่อยๆ ถ่ายคลิป แล้วมีคนมาเบิ่งหลายๆ 1,000 2,000 ก็ยังดีเนาะ อันนี้ 300-400 โอ้ บ่รอดเด้อเฮ็ดนี่ ยังเหลือหน่อยหนึ่งอยู่แจ นี่เฮาดำอยู่ ฝั่งไทยมันบ่พอ 2 ชั่วโมงหรอกเขาเฮ็ด ถึง 2 ชั่วโมงหรอก นี่ 3-4 มื้อ มื้อที่ 4 แล้ว ยังอยู่แจแบบน้อยหนึ่ง บ่น้อยนะ หลายเติบ นั่นเด้นี่ เดี๋ยวอยู่บ่มื้อนี้ มาส่งสิได้เอา ย่านเป็นตอนแลงหัวจัก นี่ อ้ายมันก็ลำอยู่อ่ะ หนักเป็นหนัก เมื่อย ฮ้อนบ่ ไป เย็นเป็นเย็นเด้พี่น้อง ไอ้หน้าไอ้หน้านี่ พี่น้อง ได้ส่ำนี้เนาะ ยังน้อยหนึ่ง น่าสิตอนแลงมื้อนี้สิได้เอา บ่ได้น้อยเด้พี่น้อง น้อยแต่ในกล้องซื่อนะ ยังเบื้องนี้เด้นี่ ไป เดี๋ยวเอาขึ้นไปกินข้าวก่อนพี่น้อง หิวข้าวแล้วตอนนี้เนาะ 8 โมงครึ่ง 9 โมงแล้วพี่น้องเอ้ย แม่น หอมหน่อยๆ นี่ไปสามเบิดแหละพี่น้อง มันบ่เกิด โอ้ ไป เดี๋ยวไปเบิ่งเมนูเฮาว่าสิได้อิหยังกินอยู่เถียงนาน้อยเฮา นี่พี่น้อง เห็นบ่ คักบ่ มุงแต่ข้างเดียวเนาะ ข้างนั้นสังกะสีบ่มี นั่งตะเบื้องมันมีสังกะสี เดี๋ยวเบิ่งเมนูเฮา ว้าว ตัวซี้นหมู มาพี่น้องกินข้าวนำกัน ขึ้นนั่งเทิงคุณจ้ะ เนี่ยมันก็มีผลประโยชน์เนาะ หม่องมีหม่องนั่งกินข้าวกินน้ำเนาะ ปกติง่อยแต่อยู่คันนากิน เปื้อนแน่นะสร้างมัน เขาเรียกว่าข้าวหุง บ่จะพักสู้ นี่หม่องนั่งหม่องหยังใช่เลยเนาะ กี่ง่อยอยู่ทางหน้ากินเนาะ แจ่ว ก้อยหอยใส่ไข่มดแดงเนาะ คือเขาเฮ็ดเนาะ แซ่บ แซ่บ ความคิดนึกเนาะ เข้าไปนะ คือ เฮ็ดเวียกเมื่อยลงขึ้นมากินข้าวก็แซ่บ เออ หนังมื้อก็จะมาจี้กินมาตัว
จากเขาเมือจี้กินอยู่เฮือนเด้
บ่ จักหน่อยก็ได้กินปลาแล้วเนาะ เอาตะคกกับสากมาตำหมากถั่วหมากหุ่งเนาะ กินกับเบ็ดกานหนึ่งสิ เพิ่นก็จะมานอนเฝ้าปลาเนาะ เพียงหน้าเนาะ เนาะ เดี๋ยวจะขอตัวกินข้าวก่อนเด้อ <coughs> พ้อกันพุ้นแหละ จักสิแล้วหรือบ่ สองคนเฮาไฮ่นะ ย่านเป็นหมด หลังกินข้าวกินน้ำแล้วเนาะ ก็ลงมาดำนา สิแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย สามคนเนาะ มาเพิ่มอีกผู้หนึ่ง สันสิดำแล้วจังสิขึ้นกินข้าวเพล ตอนแลงดำเนินการต่อเบื้องนี่ จะเป็นเดิ่นเป็นเดิ่น แต่มันแล้วมันจังขึ้นเนาะ ดำลัดกันไปลัดกันมาอยู่นี่แหละ แล้วเองนั่นแหละ ถ้าไปพ้อกันตอนมันแล้วกันนะพี่น้อง ตอนเฮาสิปิดคลิปปิดหยังพี่น้อง พี่น้อง ไฮ่นี่แล้วเนาะ ใช้เวลาพอดี 4 วัน 4 วัน 5 วันไฮ่นี่ ฮู้ กันลานดี ไฮ่บักใหญ่มา แล้วแล้ว คันอยู่ฝั่งไทย คันอยู่ฝั่งไทยนี่ประมาณอยู่มื้อหนึ่ง รถดำนาเขาเจ้าหั้นนะ อันนี้มื้อดำปึ๊บปึ๊บ มื้ออื่นหรือมื้อแลงสืบต่อให้พวกเนี่ยพี่น้อง เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนามันก็แนวนี้เนาะ เปื้อนๆ เปื้อนๆ แนวนี้เนาะ <sighs> ดีใจเด้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวละ เดี๋ยวไฮ่ใหญ่ละ ยังแต่พวกใส่ซ้ำหนึ่งบัดนี้ เดี๋ยวพี่น้องเอ้ย
ไปพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวสกลสิจบไว้เพียงส่ำนี้เด้อ ขอบมุกขอบใจเนาะที่เข้ามาเบิ่งเนาะ เป็นกำลังใจให้บ่าวสกลแหน่พี่น้องเอ้ย พ้อกัน EP หน้าตอนแลงพุ้นแหละ บางทีตอนแลงเฮาก็สิดำ แล้วก็อาจสิไปหากินอยู่ห้วยอยู่ฮ่อง ขึ้นแต่ดำนาตอนแลงเนาะ เบิ่งคลิปบ่าวสกลยาวๆ เด้อ บ๊ายบาย